ในชุดนี้ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลย FS Live BiColor Single Set ความแรงของไฟเนี่ยประมาณนี้ ถ้าเรานั่งพูดคุยเนี่ยนั่งไลฟ์ตัวเดียวเพียงพอความแรงไฟที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ 15% เท่านั้นสบายๆเลยใช้เป็นไฟหลักก็ได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีชุดเซตไฟของทาง Nanlite นะครับซึ่งเป็นชุดเซตแบบราคาประหยัดนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาชุดไฟอยู่ ไม่รู้ว่าจะซื้อขาก่อนดี ซื้อไฟก่อนดี หรือว่าจะซื้อ softbox ก่อนดีนะครับในชุดนี้ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับก็จะมีชุดแบบ single set กับชุดแบบไฟ 2 ดวงนะครับซึ่งวันนี้ที่เราเอามาให้ดูนะครับชุดแบบ single set นะครับจะเป็น FS Live BiColor Single Set ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะครับก็จะมีพวกขาไฟมี softbox มีตัวไฟมาให้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อแยกชิ้นเอาเองนะครับราคาเนี่ยแพงกว่าซื้อเป็นชุดเซตนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดนี้มีอะไรไปให้บ้างนะครับหนึ่งเลยคือตัวไฟ Nanlite FS 60B เป็นไฟแบบ Bicolor ที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้ ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่นะครับเป็นไฟราคาประหยัดนะครับตัวนี้ถ้าไปซื้อเดี่ยวๆไม่ได้ซื้อในชุดนะครับราคาอยู่ที่ 5,700 บาทนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวขาไฟนะครับขาไฟตัวนี้ 260 เซนติเมตรนะครับ2เมตร60นะซึ่งเราจะถ่ายแบบคนยืนแล้วก็กดลงมา 45 องศาเนี่ย260เซนติเมตรเนี่ยเพียงพอนะครับซึ่งขาตัวนี้เป็นขาแบบโชคลมด้วยนะครับมันจะดีเรื่องของการเวลาเราปล่อยลงมานะครับเวลาลืมล็อกอย่างนี้แล้วเราเอามือปล่อยเนี่ยมันจะไม่หล่นกระแทกเพราะว่าตัวนี้มันเป็นขาโชคลมนี่มันจะเด้งแบบนี้นะครับเวลาลงมาจะมีลมช่วย soft อยู่ทางด้านในตัวนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อแยกนะครับก็คือ 1,090 บาทนะครับสำหรับขาตัวนี้ใช้เป็นขาแบบนี้ค่อนข้างดีเพราะว่ามันจะรับน้ำหนักของ softbox ที่อยู่ในเซตนี้ได้นะครับ90เซนติเมตรเลยเพราะฉะนั้นเลือกเป็นขาไฟตัวนี้นะครับที่เป็นขาโชคลมด้วยไปให้ในชุดเลยนะครับจะค่อนข้างดีนะต่อมาก็คือตัว softbox นั่นเองซึ่ง softbox ตัวนี้นะครับจะมีกระเป๋าแบบนี้ไปให้เลยตัวนี้นะครับจะเป็น Parabolic softbox นะครับเป็นของทาง Nanlite เองขนาด 90 เซนติเมตรนะครับหรือว่าเป็น softbox โดมแบบทรงกรวยนั่นเองนะครับ Parabolic นะซึ่งตัวนี้มีความกว้างก็คือ 90 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นแสงที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างนุ่มแน่นอน softbox ตัวนี้ราคาถ้าเกิดเราซื้อแยกนะครับอยู่ที่ 5,200 บาทถ้าเราไปซื้อแยกทั้ง 3 ตัวนี้ก็คือจับตัวนี้ซื้อมาสั่งมาสั่งมาทั้ง 3 อย่างเนี่ยราคาเบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่ไฟ 5,700 บาท softbox 5,200 บาทตัวขาไฟอยู่ที่ 1,090 บาทรวมกันแล้วก็คือ 10,990 บาทนะครับ แต่คราวนี้ทาง Nanlite นะครับได้จัดชุดเซตมาให้แล้วนะครับ เป็นชุด BiColor Single Set ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาท ราคาก็จะประหยัดลงกว่าที่เราไปหาซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดไปถึง 1,090 บาท อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ลองจัดแสงกันดูดีกว่า ด้วยไฟเส้นนี้กันแบบง่ายๆเลย ก็คือเดี๋ยวผมจะจัดไฟแบบถ่ายพูดคุยนั่งรีวิวพูดไลฟ์อะไรอย่างนี้นะครับ จะใช้แสงประมาณเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับหนึ่งเลยเริ่มจากการตั้งขาไฟก่อนเลยนะครับ ข้อดีก็คือฐานของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของการที่เราตั้งไปแล้วใครเดินชนแล้วมันจะล้มนะครับถ้าเกิดไม่แรงขนาดแบบล้มมาทั้งตัวนะครับ ไม่ล้มใส่ทั้งตัวเนี่ยไม่ล้มแน่นอน เพราะว่าขาตัว 260 เซนติเมตรเนี่ยค่อนข้างที่จะ กว้างอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นโช้คลมเวลาเราปล่อยปุ๊บมีน้ำหนักมีของอยู่ข้างบนเนี่ยมันไม่ตกกระแทกเพราะว่ามันจะมีลมช่วย soft อยู่ในตัวกระบอกนะครับแล้วก็ตัวไฟตัวนี้ผมจะติดตั้งเลยปุ๊บใส่เข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับข้อดีของขาไฟตัวนี้นะครับคือเราจะติดแบบมุมนี้ก็ได้หรือว่าเราจะติดถ้าเกิดเราต้องการที่จะกดลงมาเราจะติดด้านบนก็ได้หรือว่าจะติดด้านข้างตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดติดด้านข้างตรงนี้มันจะได้เรื่องของปรับออกมาเป็นมุม top แต่ว่าวันนี้เราจะจัดแสงนั่งพูดคุยผมก็จัดเป็นธรรมดาแบบนี้เลยใส่เข้าไปด้านบนนะครับตอนนี้เราได้ขาไฟกับตัวไฟเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับ FS 60B ตัวนี้เป็นตระกูลของ FS นะครับตัวปลั๊กไฟของเขาเนี่ยจะไม่มีอะแดปเตอร์มาให้เราต้องมาเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ให้มันยุ่งยากคือมีแค่ปลั๊กไฟแบบนี้นะครับแล้วก็ไปเสียบไฟบ้านได้เลยเสร็จแล้วอันนี้ผมจะต้องการแสง soft ๆนะครับผมจะถอดตัวนี่เลยครับ reflector ตัวนี้ออกนะไม่ได้ใช้ต่อมาก็คือตัวอุปกรณ์ softbox หรือว่าตัว soft แสงทำให้แสงนุ่มนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น Nanlite Parabolic นะครับ90 เซนติเมตรอันนี้เขาจะมีตัวแผ่น soft มาให้อยู่แล้วนะครับอยู่ในชุดเลยนะปึ๊บ เสร็จแล้วอันนี้คือรูปลักษณะของตัว softbox เห็นไหมด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเมาส์อลูมิเนียมนะครับเป็น Bowens mount ซึ่งตัวนี้ไฟ Nanlite FS 60B เป็น FM mount ไม่ต้องกังวลครับในชุดของตัว Nanlite FS 60B ตัวนี้นะครับเขาจะมีตัวอะแดปเตอร์แปลงมาให้สำหรับ FM mount เป็น Bowens mount นะครับเราก็ใส่ตัวอะแดปเตอร์แปลงตรงนี้เข้าไปที่ตัวไฟได้เลยเสร็จแล้วเราถอดตรงนี้ออกถ้าเราต้องการใช้ softbox ใหญ่นะครับให้เราถอดตัวนี้ออกแล้วก็มาใส่ที่ตัวนี้แทนนะครับที่ตัวแปลงแทนนะมันจะได้ balance weight น้ำหนักกันค่อนข้างที่จะ balance กันเรียบร้อยแล้วตัวแปลงเมาส์นะครับตอนนี้จาก FM mount เมาส์เล็กๆนะครับในตระกูลของ FS 60B หรือว่าในตระกูลของ Forza 60 นะครับสามารถที่จะใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ได้เลยแต่ FS 60B เนี่ยมีแถมมาให้ในชุดเลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับมาดูที่ตัวนี้นะครับ softbox ปุ๊บด้านหลังเป็น Bowens ตัวนี้เป็น Bowens อันนี้คือพร้อมที่จะใช้งานแล้วคราวนี้เราจะมากาง softbox กันนะครับ ต้องใช้พื้นที่นะครับเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะเรียบร้อยอันนี้นะครับคือ softbox เวลาใช้งานเนี่ยเราก็นี่เลย ฉีกผ้า softbox ออกก่อนนะครับประมาณนี้แล้วเราก็ดึงก้านนะครับอันนี้เป็นก้านของ softbox เราดึงมาเลยแบบนี้ฝั่งตรงข้ามมันก่อน ได้มาแล้ว2ขาฝึกดึงอีกข้างหนึ่งนะครับดึงให้เป็น4มุมตรงข้ามมันก่อนมันจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับอันนี้ผมดึงให้เป็นตรงข้าม4มุมเสร็จแล้วเราก็มาดึง ทีละก้านนะครับตรงข้ามกัน เราจะได้ softbox ที่กลมสวยอันนี้ผมก็ดึงไปทีละก้านผมจะไม่ได้ดึงเรียงนะเทคนิคในการดึง softbox ของผมเนี่ยจะดึงฝั่งตรงข้ามกันเสมอนะพอดึงฝั่งนี้ปุ๊บผมก็จะมาดึงฝั่งนี้พอดึงฝั่งนี้ปุ๊บผมก็จะมาดึงอีกฝั่งหนึ่งให้มันตรงข้ามกันแค่นี้เองวิธีการกาง softbox ขนาด 90 เซนติเมตร softbox ของเราเห็นไหมว่ากลมไม่เบี้ยวเลยนะครับถ้าเกิดบางทีเราดึงไล่เนี่ยไอตัวที่ดึงมาก่อนนะครับมันอาจจะไปรั้งอีกข้างหนึ่งให้ softbox ของเราเนี่ยไม่ได้กลมนะมันจะดูเบี้ยวๆแล้วมันจะดูไม่สวยงามแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดอยากดึงสวยเนี่ยกลมสวยก็ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับคือดึงฝั่งตรงข้ามกันเสมอแล้วเราจะได้ตัว softbox ที่กลมสวยแบบนี้นะครับผมก็ใส่เข้าไปที่ตัวนี้เลยได้แล้วแล้วผมก็ปิดตัวด้านหลังได้เลยนะครับตรงนี้จะมีตีนตุ๊กแกอยู่ปิดกันแสงลอดทางด้านหลังนะครับประมาณนี้ได้แล้วแล้วคราวนี้นะครับมาถึงตัวด้านหน้าเป็นแบบนี้มันก็ใช้งานได้แล้วแต่ว่าแสงเนี่ยยังไม่นุ่มวันนี้เราจะมาจัดแสงให้มันนุ่มๆด้วยก็ใช้ตัว แผ่น softbox ที่มีแถมมาให้ในชุดนะครับติดไปเลยอันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับเราก็ติดไล่เทคนิคในการติดของผมนะก็คือติดไปที่ตัวด้านบนก่อนชุดนี้นะครับจะไม่มีกริดตารางมาให้นะก็คือ เราแปะตัว softbox ได้เลยไม่ต้องเผื่อที่ใส่กริดไล่มาเลยที่ด้านหน้าไล่ไปทีละนิดนะครับถ้าเกิดต้องการความสวยงามความประณีตนะครับก็ค่อยๆไล่ไปอันนี้ผมจะค่อยๆไล่ไปจากด้านบนลงด้านล่างบางทีบางคนใส่แปะแล้วมันย่นนะครับคือเราต้องไล่ไปทีละนิดทีละนิดเราจะใส่จากด้านบนลงมาก่อน ประมาณนี้เทคนิคของผมนะครับเราก็จะได้ตัว soft ด้านหน้าที่ค่อนข้างตึงนี่เหมือนหนังกองเลยเดี๋ยวผมจะลองเปิดแสงให้ดูว่าแสงเวลาส่องผ่านตัว softbox นี้ออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับปุ๊บผมเปิดกำลังไฟ 70 วัตต์เห็นไหมครับว่า เพียงพออันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองจัดแสงกันดูว่าเฮ้ยพอจัดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจัด แสงเนี่ยนั่งพูดคุยใน Home Studio ด้วยไฟขนาดนี้ได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับการจัดแสงในวันนี้นะครับก็ใช้เทคนิคง่ายๆเลยคือตั้งไฟขึ้นมา แบบนี้เยื้องมาทางด้านข้างของกล้องนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ทางด้านข้างของโต๊ะอันนี้ผมจะตั้งติดไว้กับตัว ขากล้องเลยแบบนี้ เรียบร้อยแล้วก็หมุนปรับองศาจะให้แสงทะแยงลงมา 45 องศาแบบนี้ตอนนี้นะครับผมก็ได้ตั้งตัวไฟชุดเซตชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะในการตั้งนะครับผมก็จะตั้งประมาณนี้ก็คือตัวกล้องอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวไฟเนี่ยผมจะไม่ได้ตั้งอยู่ทางด้านข้างโต๊ะตรงนี้นะครับคือเราจะตั้งอยู่ทางกึ่งๆหลังกล้องเลยแต่ว่าจะอยู่ทางด้านข้างจะไม่ใช่ทางด้านหลังตรงนะครับ นี่จะตั้งอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ให้แสงเนี่ยพุ่งไปทางพิธีกรนะครับ แสงที่ได้ก็จะอยู่ ลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับ ไฟตัวนู้นผมตั้งเป็นไกด์เฉยๆเดี๋ยวผมจะปิดนะครับ จะใช้แสงจากไฟตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ปิดพวกไฟ backlight ด้วย เรื่องของ speed shutter เนี่ยผมจะตั้งไว้ 1/60 ประมาณนี้ f 1.4 นะครับ เลนส์ตัวนี้ที่ ผมใช้อยู่เป็นเลนส์ f 1.4 แล้วก็ ISO เนี่ย ผมจะปรับอยู่ที่ประมาณ 250 นะครับ ISO ปรับอยู่ที่ 250 แค่นี้เราพร้อมที่จะนั่งพูดคุยแล้ว ตอนนี้คือมีแค่ไฟดวงเดียวแล้วก็สว่างมากๆด้วย ปรับนะครับ ความแรงของไฟเนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ปรับองศากล้องขึ้นนิดนึง ชุดไฟชุดเดียวนะครับ ชุดเซต single bicolor single set ตัวนี้นะครับ เป็นไฟ Nanlite FS 60B ถ้าเรานั่งพูดคุยเนี่ย นั่งไลฟ์นั่งพูดคุยอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวเดียวเพียงพอ คือตอนนี้ความแรงของไฟตัวนี้ FS ผ่านตัว softbox 90 เซนติเมตรดูว่าพอมันเป็น softbox ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ แสงที่พุ่งออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะกระจายนะครับ ก็คือกระจายเต็มตัวเลยนี่มาถึงบนโต๊ะนี่เลยนะครับความแรงที่เราใช้อยู่ณตอนนี้ นะครับ ตัวค่ากล้องเนี่ยก็คือ 1/60 นะครับ เรื่องของ speed แล้วก็ f อยู่ที่ 1.4 ISO 250 ความแรงไฟที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ 15% เท่านั้น เพราะฉะนั้นไฟตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ใน Home Studio เนี่ยสบายๆเลย ใช้เป็นไฟหลักก็ได้นะครับมาไม่ต้องไปซื้อตัวใหญ่ๆก็ได้ ถ้าเกิดเราจัดแสงเฉพาะใน Home Studio ของตัวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดแสงเพิ่มขึ้นอีกสำหรับคนที่มีเลนส์ที่ไม่ใช่ f 1.4 อันนี้ผมจะลองปรับไปที่ สัก f 1.8 อันนี้คือ f 1.8 ที่ตัวกล้องนะครับ f 1.8 ที่ตัวกล้อง คราวนี้เราใช้ความแรงของไฟเนี่ยอยู่ที่ 20% แล้วคราวนี้ถ้าเกิดโจทย์มีอยู่ว่าเรามี f เป็นเลนส์ kit f4 ล่ะ f4 ตลอดช่วงอะไรอย่างเงี้ยจะใช้ได้ไหมผมจะปรับตรงนี้ให้เป็น f4 ปุ๊บอันนี้คือ f4 เรียบร้อย เห็นไหมว่าแสงมืดแล้วก็ฉากหลังเนี่ยจะไม่ค่อยเบลอแล้ว ผมจะเร่งไฟเพิ่มเติมนี่ 80% ความแรงไฟ 80% อันนี้ถ่ายอยู่ที่ f4 นะครับ ISO แค่ 250 เท่านั้นนะ ยังไม่ได้เปิด ISO ขึ้นไปเยอะเลยนะ เราก็ตั้งค่ากล้องให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยมาปรับที่ตัวไฟ คราวนี้ผมจะกลับไปค่าเดิมนะครับ ก็คือตัว f 1.4 เพราะว่าผมจะใช้ f 1.4 ถ่ายนะครับ แล้วก็ Speed Shutter 1/60 เหมือนเดิม สว่างมากผมก็ปรับลดไฟ FS 60B ตัวนี้ลงมานะครับ อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าก็พอแล้ว 15 นะครับ 15% เนี่ย แสงก็ค่อนข้างสวยละมุนแล้วนะครับ นี่แค่ 15% เอง แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะปรับ Mood and Tone ก็สามารถทำได้นะครับ ปรับเป็น สีขาวสีส้มไฟ FS 60B ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้เลยนะ อันนี้ก็คือการจัดแสงให้ดูด้วยไฟเส้นนี้ เพียงแค่ดวงเดียว ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้พวกโฟมหรือว่า soft อะไรมาเบาเพิ่มเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้เพิ่มเนี่ยก็สามารถที่จะหาโฟมเนี่ยมาวางไว้ด้านข้างเพื่อเบาแสงฝั่งนี้ก็ได้ แต่ตำแหน่งที่ผมวางเนี่ยก็คือได้แล้วเงาอะไรพวกนี้ปล่อยมัน อันนี้คือเงามันไม่ได้มืดขนาดนั้นนะครับ ก็คือแสงที่หน้าที่ตัวที่โต๊ะรีวิวของเราเนี่ยคือค่อนข้างโอเคแล้วเห็นไหมเวลายื่นโชว์สินค้าอะไรก็สว่างเนี่ยเวลาผมจะยื่นโชว์ตัว product ให้ดู แสงแค่นี้ก็สว่างและพร้อมที่จะนั่งไลฟ์นั่งพูดคุย หรือว่านั่งรีวิวของแล้วนะครับ หรือว่าจะไลฟ์ขายของอะไรอย่างเงี้ยสามารถนั่งรีวิวได้เลยเนี่ยดูสิขนาดของเป็นของสีดำๆเห็นไหมแสงเพียงพอเลยเห็นทุกอย่างชัดเจนนะครับ ด้วยไฟชุด BiColor Single Set ชุดนี้ 10,900 บาท อันนี้ก็คือการจัดแสงด้วยไฟเซตนี้ให้ได้ดูกันแบบเบื้องต้นนะครับ ใน EP ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไฟเซตนี้ไปจัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดแสงถ่าย product จัดแสง สวยๆนะครับ เล่นทิศทางของแสงด้วยไฟดวงเดียวเนี่ยจะมีเทคนิคแบบไหน ในการจัดแสงด้วยไฟ Nanlite FS Live BiColor Single Set ชุดนี้นะครับ ติดตามชมกันใน EP หน้านะครับ และนี่นะครับก็คือชุดเซตของตัว Nanlite FS Live BiColor Single Set นะครับ ราคา 10,900 บาท เป็นชุดเซตที่ซื้อไปแล้วก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มแล้วนะครับ ซื้อไปนี่คือพร้อมจัดแสงได้เลยนะครับ ก็ได้แสงออกมาค่อนข้างน่าพึงพอใจนะครับ ถ้าเกิดเป็นงาน indoor แบบนี้ผมว่าไฟตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ราคาก็ประหยัดได้ของครบเซตแล้วก็เป็นของที่มีคุณภาพด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีชุดเซตชุดไหนของทาง Nanlite มารีวิวให้เพื่อนได้ดูอีกติดตามชมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ